ภาคเช้าท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนนะครับทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่นบูชาพระรัตนตรัยและร่วมกันปฏิบัติธรรมด้วยกายที่สบายใจที่สบายให้กายและใจเป็นหนึ่งเดียวกัน เมื่อถึงเวลาสว่างทุกท่านพร้อมใจกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ครับและประกอบพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์ที่เมตตาเป็นเนื้อนาบุญในครั้งนี้ ซึ่งทุกท่านนะครับก็ได้ร่วมกันแสดงความเคารพในทานนั่งลงในขณะที่ถวายทานด้วยความเคารพ และภาคบ่ายครับเข้าสู่พิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2566 ครับ โดยครั้งนี้ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับท่านประธานกฐินท่านประธานรองและก็ประธานกองทุกคณะที่ได้ร่วมกันอัญเชิญผ้ากฐินและบริวารทั้งหลายเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี และเมื่อถึงเวลาสว่างนะครับทุกท่านก็ได้พร้อมใจกันในการหลับตารวมใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 และกล่าวคำถวายผ้าไตรกฐินบรมจักรพรรดิออกมาจากศูนย์กลางกายฐานที่ 7 จากนั้นท่านประธานกฐินคณะท่านประธานรองประธานกองต่างๆนะครับก็ได้ร่วมกันถวายผ้ากฐินผ้าบริวารทั้งหลาย ผู้แทนคณะสงฆ์นะครับได้กล่าวพระเดียงสงฆ์และกล่าวอปโลกกฐิน จากนั้นท่านประธานสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถา อนุโมทนาบุญกับท่านประธานกฐินในครั้งนี้และนำคณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลีคณะท่านเจ้าภาพกรวดน้ำรับพรพระอุทิศส่วนกุศลไปยังบุคคลอันเป็นที่รัก กิจกรรมงานบุญในครั้งนี้นะครับก็สร้างความปลื้มปีติใจให้กับสาธุชนทุกท่านอนุโมทนาบุญครับ